สเสนมนตราจมงบังเกิดบุคคลงามเลิเอในปาทพีก็คงไม่พ้นค่านี้ที่คนรักและเมตตานา้กระเดืองดังสะท้อนทั่วพระทอรณนินให้ชื่อผู้สิ้นทุกแห่งคนเมื่อได้ออกสู่สายตาประชาชนให้ลลงนั่งถูกมนตราลูก กรุงเก่าเขยา่าทกพื้นธรณีที่คนทั้งหลายจงลังหาหอบเงินหอบทองเข้ามาให้ตู